Hello kids. Today we are going to learn about Mother's Day. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญในเดือนสิงหาคม ก็คือวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตอบกลับมาว่า Yes, I'm ready. ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ Here we go. Let's learn words about Mother's Day. มาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่กันค่ะ มาดูภาพแรกนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับใครให้นมลูกอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ คุณแม่ คุณแม่ออกเสียง ว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ Mother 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 เป็นภาษาทางการนะคะ ที่แปลว่าคุณแม่ How do you spell mother? สะกดว่ายังไงคะ M O T H E R mother นอกจากคำว่า mother ยังเรียกสั้นๆได้ว่า เก่งมากค่ะ mom mom M O M mom เป็นคำเรียกแม่สั้นๆแบบอเมริกันนะคะ หรือเรียกแบบเด็กๆว่า mommy mommy อ่า M O M M Y mommy เติมคำว่า me ข้างหลัง mom ใช่ไหมคะ mommy เก่งมากค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังเรียกได้ว่า mom อ่า mom M U M mom เป็นภาษาพูดเรียกแม่นะคะ เรียกคำว่าแม่เนี่ยแบบอังกฤษนะคะ mom British จะเรียกว่า mom เด็กๆจะเรียกว่า mommy mommy M U M M Y mommy เป็นยังไงคะ เรียกแม่ได้หลายแบบเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็ลองไปฝึกพูดดูนะคะ ว่าอยากเรียกแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นภาษาทางการเรียกว่าอะไรนะคะ mother นะคะ ถ้าเรียกสั้นๆว่า mom mommy mom mommy เรียกแบบไหนก็ได้ค่ะ ต่อไปไปดูคำต่อไปกันนะคะอ่าเป็นภาพเกี่ยวกับใครนะโอ้มีดอกมะลิด้วยเป็นวันอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ วันแม่นะคะ วันแม่ ก็คือ Mother's Day Mother's Day M O T H E R apostrophe S แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ Day D A Y Mother's Day วันของแม่ก็คือวันแม่นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำอวยพรคุณแม่ในวันแม่นะคะ วันแม่เมื่อกี้เราเรียนคำว่า Mother's Day ไปแล้ว ถ้าสุขสันต์วันแม่หรือมีความสุขในวันแม่ เราจะใช้คำว่า ใช่แล้วค่ะ Happy Mother's Day เพิ่มคำว่า Happy เข้าไปข้างหน้าคำว่า Mother's Day นะคะ ก็เป็น Happy Mother's Day H A P P Y Happy Happy Mother's Day Happy Mother's Day สุขสันต์วันแม่ คำต่อไป นี่นี่ดอกอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ดอกมะลินะคะ ดอกมะลิออกเสียงว่า Jasmine Jasmine How do you spell jasmine? J U S M I N E Jasmine เก่งมากค่ะ ภาพนี้เป็นภาพ พวงมาลัย พวงมาลัยออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า Garland Garland G A R L A N D Garland Garland ต่อไปภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับการ์ดนะคะ ที่จะมอบให้แม่การ์ดในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ card card C A R D card card การ์ดนะคะอ่าต่อไปเป็นภาพ อะไรคะ แม่กอดลูก มีหัวใจด้วยแสดงอะไรคะลูกแสดงถึงความรักเก่งมากค่ะ รัก ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า love love L O V E love love รักนะคะ เราจะบอกรักแม่เป็นประโยคว่ายังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะ I love you, Mom. I love you, Mom. I love you, Mom. เก่งมากค่ะ หนูรักคุณแม่นะครับนะคะ หรือเราจะเรียกว่า I love you เฉยๆก็ได้ หรือ I love mom หรือจะพูดว่า I love you, Mom เน้นไปเลยนะ ว่ารักคุณแม่จริงๆ วันนี้ teacher อุ้มจะพานักเรียนมาฝึกร้องเพลงให้กับคุณแม่กันค่ะ เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า I love my mommy Happy Mother's Day โดยการร้องเพลงนะคะ teacher จะให้นักเรียนฟังไปก่อนหนึ่งรอบ แล้ว teacher จะสอนนักเรียนร้องเพลงทีละท่อน พร้อมกับแปลความหมายไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมาร้องไปพร้อมๆกันในรอบสุดท้ายนะคะ โดยที่นักเรียนสามารถฟังได้หลายๆรอบนะคะ โดยการย้อนกลับไปฟังที่ teacher สอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
I love my mommy. I love my mommy. I love my mommy. Yes, I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I love you.
อ่ะจบไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เพลงเขาจะมีสองรอบเนาะ จบไปแล้วในรอบรอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องไปพร้อมๆกันทีละท่อนนะคะ เด็กๆ ถ้า teacher ร้องให้นักเรียนฟังนะคะ ทีละคำนักเรียนก็ร้องตามนะคะ
I love my mommy.
I love my mommy เด็กๆร้องตามค่ะ I love my mommy เก่งมากค่ะ
I love my mommy.
I love my mommy เราจะร้องสองครั้งนะคะ พร้อมกันนะคะ I love my mommy I love my mommy โอ้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ แปลว่าอะไรคะ ฉันรักแม่ของฉัน ถูกต้องค่ะ โอเค
I love my mommy. Yes, I do.
I love my mommy อีกซ้ำอีกรอบใช่ไหมคะ แต่เสียงสูงขึ้นตอนแรกนี่นะคะ I love my mommy Yes I do ฉันรักของเอ่อฉันรักแม่ของฉันใช่แล้ว
Here's a kiss.
Here's a kiss. Here's a kiss.
อ่าเก่งมากค่ะ
Kiss and a hug for you.
And a hug for you. Here's a kiss and a hug for you. หมายความว่าอ้าวเราก็ไปจุ๊บแม่นะคะ นี่คือจุ๊บอ่าแล้วก็ a hug for you ก็คือนี่คือกอดแม่นะคะหนูก็ไปจุ๊บแล้วก็กอดแม่นั่นเองนะคะอ่านี่คือจุ๊บแล้วก็ hug ให้คุณแม่นะครับนะคะ
Thank you, Mommy, for all you do.
Thank you อ่าเด็กๆพูดตามครูค่ะ Thank you, mommy, for all you do. นี่ก็รวบนะคะ Thank you, mommy, for แบ่งแบบนี้นะคะ Thank you, mommy, for all you do. อีกรอบค่ะ Thank you, mommy, for all you do. อ่าแปลว่าขอบคุณใครคะลูก Thank you ขอบคุณคุณแม่นะคะ for all you do คือสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ทำให้หนูนะคะ
Happy Mother's Day, Happy Mother's Day.
นะ Happy Mother's Day อ่ะพูดตามครูนะคะ Happy Mother's Day. Happy Mother's Day อ่ะสองครั้งนะคะอ่ะพร้อมๆกันนะคะ Happy Mother's Day. Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day, I love you.
Happy Mother's Day. I love you. เด็กๆร้องตามค่ะ Happy Mother's Day. I love you. ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ อ่าจบเพลงไปแล้วนะคะ I love you ทีนี้เราจะไปเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยนะคะ
I love my mommy.
I love my mommy. I love my mommy. Yes, I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I love you. อ่าเด็กๆร้องตามไปเลยนะคะ
I love my mommy. I love my mommy. I love my Mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. I love you. I love you.
เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ Great job. ต่อไปเป็นกิจกรรมทำการ์ดให้กับแม่กันนะคะ ซึ่งการ์ดนะคะจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เป็นกล่องของขวัญ Love Mom ซึ่งสามารถพับได้เป็นกล่องของขวัญ แล้วด้านในก็จะมีข้อความไว้บอกแม่นะคะ เป็นข้อความที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ คือคำว่า Happy Mother's Day I love you Mom สุขสันต์วันแม่ หนูรักแม่ เป็นข้อความที่นักเรียนจะต้องเขียนนะคะ ตามรอยประให้สวยงามนะคะ เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็ระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยงามที่สุดนะคะ เมื่อระบายสีสวยแล้ว เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณตาคุณยายนะคะ ช่วยกันตัดนะคะ ตัดตามรอยนะคะ ให้เป็นรูปทรงกล่องของขวัญ เสร็จแล้วก็ให้พับตามที่คุณครูบอกนี้นะคะ พับตามรอย แล้วก็พับตรงนี้แล้วเอามาประกบกันเป็นกล่องของขวัญนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปมอบให้กับคุณแม่ของเราในวันแม่แห่งชาติ พร้อมกับร้องเพลง I love my mommy I love my mommy ที่ teacher สอนไปด้วยนะคะ คุณแม่ก็จะมีความสุขที่เด็กๆที่น่ารัก มีความสามารถและตั้งใจทำให้กับคุณแม่นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ You are excellent ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่ Mother's Day ข้อความที่ใช้อวยพรและบอกรักแม่ ร้องเพลงให้แม่ฟังด้วย เสร็จแล้วก็ได้ทำกิจกรรมทำการ์ดให้กับแม่ อย่าลืมใช้ความรู้ในวันนี้ไปบอกคุณแม่นะคะ คุณแม่จะได้ภูมิใจและมีความสุข และก็บอกหนูว่า หนูเป็นเด็กดีและก็เก่งที่สุดเลย วันนี้ teacher อุ้มก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ Goodbye, see you next time. Thank you so much.